นี่คือนายคอ นายกอ นายขอ นายกอกินข้าวกับ
กระโปรง
นายขอกินข้าวกับ
ถุงยางอนามัย
นายคอกิน
อาหารหมา
วันหนึ่ง นายกชวนนายขอและนายคอกิน
สาวสาว
เกิดอะไรขึ้น นายกนายขอ นายคอ
โดนสาวสาวตุ๋ย
นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกอและนายขอไปช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ
John Ray Kamoi Kong Nai Ban Nai Ko.
นายกอมี นายขอเก่ง
กระเด้าคู่
นายขอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็น
ตู้มกันโกคันไอ้ควายแดกอร่อยไปละมึงไอ้เหี้ยอร่อยสัตว์เลยอ่ะไม่รู้ทำมาจากขี้อะเนี่ยโกคันทำมาจากกองขี้ระเบิด
นางจอมีสวน นายงอรู้เรื่อง
การรำ
คุยกัน
ทำอะไรล่ะ
เกิดเป็น
พอลอติโล
ให้กลุ่มของนาย
ทนงทวนคงควรคอย
เอาไป
ระเบิดถังขี้
เหลือแกลบกลับไปให้นายกองั้นเนี่ยเฮบกลับไปให้นายกลับไปให้นายกลับไปให้นายเนี่ยเฮบไปให้นายเนี่ยเฮบ
จับนาย
คอทำเป็นปุ๋ย สิ่งที่เป็นไปได้ จะเป็นไปไม่ได้